สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็วันนี้มีกาชานะครับ กาชา ก็ตัวนี้โซโลนะครับ ใครอยากได้ก็ไปสุ่มเอานะครับ เป็นตัวละครที่เก่งกาจตัวหนึ่งนะ แล้วก็มี เอ่อซันจินะครับ ที่เข้ามาใหม่นะ ใครอยากได้ก็ไปสุ่มเอานะครับ แล้วก็มีลูฟี่นะครับ ที่ยังมีอยู่เนาะ เออ แล้วก็ที่ผมจะมาสุ่มก็คือกาชาธาตุนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า ห้าสิบ เพชรแรกนะครับ จะได้หินนะครับ ยี่สิบ ชิ้น ห้าสิบ เพชรที่สองได้ สามสิบ ชิ้นนะครับ ทั้งหมดมันวนได้สองรอบนะ เท่ากับว่าร้อยครั้งแรกเสียไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้แค่ ห้าสิบ ชิ้นนะ แล้วก็เสียอีกร้อยหนึ่งนะ ก็เป็น สองร้อยห้าสิบ ก็จะได้ร้อยชิ้นนะครับ ถือว่าคุ้มนะ เออ ถือว่าคุ้ม เพราะว่าถ้าเราไปรอ เออ สิบห้าวันนะครับ สิบห้าวันจะได้ ถ้า ถ้าแรง เอส เอส ก็จะได้เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบ สี่สิบ ชิ้นมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ ก็ประหยัดไปเดือนหนึ่งนะ คือก็เราก็ได้ชิ้นนี้ไวขึ้นเดือนหนึ่ง ถือว่าคุ้มนะ แลกกับแค่ สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ เราก็จะทำการสุ่มกันเลยครับ ปึ๊บ ปิ้ง
よっしゃ、行く
คือ ได้ตัวดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับ
ぞ。おい。
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ตัวไหน ปึ้ง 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 โจ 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 อ้าว หืม มา สโมกเก๋อ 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 ผมเต็มยังวะ สโมกเก๋อ โห เต็มไปแล้วอะ ได้โคล่าห้าสิบนะ ถ้าเต็มแล้วมันจะได้โคล่านะครับ ถ้าตัวแบบเวลร้อยไปแล้วอะ สุ่มมันจะได้แค่โคล่านะครับ
覚悟はできて。
มันจะไม่ มันจะไม่ได้ไอเนี่ย มันจะไม่ได้หินคริสตัลนะครับ มันจะได้เป็นโคล่าแทนนะ ซึ่งถ้าใครมีหินก็เก็บหินแล้วก็สุ่มจน จนตัวเวลร้อยแล้วค่อยเอาหินไปแลกนะครับ ถ้าเอาหินมาแลกแบบผมแต่ตอนแรกอะผมลืมไง ผมก็เลย
よっしゃ、行くぞ。
จบเลยไม่ได้สุ่มลูฟี่เกียร์ห้าต่อนะครับ เฮ้ย นี่เหมือนจะได้ของดี ปึ้ง
行くぞ。
โอ้โห โซฟ
覚悟。
แต่ได้โคล่าก็ดีครับ เดี๋ยวไปซื้อไอ้นั่นเก็บไว้นะครับ เผื่อทำตัวละครเพิ่ม
さて。
เฮ้ย หรือไม่มา เฮ้ย หลอกให้ดีใจเล่น ทำทรง ทำทรงวัยรุ่น
相手。
วัยรุ่นทำทรง เฮ้ย โอ้โห หลอกเรานี่หว่า ไม่มีอะไรพิเศษเลย นะ ได้มาละห้าสิบ ไป ต่อ ครั้งที่สาม การันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับมาแน่นอน
よっしゃ、行くぞ。
นะครับ มาแน่นอนนะ โอ้ สามสอง จี อาร์ เขาบอกว่าจะมานะ สามสอง จี อาร์ <laughs> มีคนเคยคอมเมนต์นะ ว่าเออได้แบบนี้แบบนี้นะครับ
この
ได้แน่นอน สุ่มได้แน่นอนนะครับ
行くぞ。
ได้ไหม อะไรเนี่ย ฮินะ เต็มแล้วนะ ฮินะผมเต็มแล้วนะครับ การันตีสี่ดาวคงจะเป็นฮินะนี่แหละนะ อ้าวไม่ใช่ฮินะว่ะ
手も足も出せねえぞ。
ตัวอะไร อา โอคิยิ
お前にはまだこのステージは早すぎるよ。
นะครับ อ๋อ ตัวนี้เหมือนยังไม่เต็มปะ เออ ยังไม่เต็มเนี่ย ได้อีกสองร้อยนะ โอเค ได้โอคิยิ คุซันก็ดีครับ เออเป็นเลเวลเก้าสิบ อืม ยังไม่ร้อยนะ คุซันยังไม่ร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สองนะครับ รอบที่สองเนี่ยผมจะสุ่มแค่ร้อยเพชรนะ เออ เพื่อที่ว่าเราจะได้เสียแค่สองร้อยห้าสิบนะครับ เพราะเราไม่มีเป้าหมายจะเอาตัวละครใดทั้งนั้นนะ เราแค่จะเอาเศษหินนะครับ ถ้ามันมีครั้งที่สาม เออ ผมก็ต้องยอมสุ่มเพื่อที่จะเปิดหน้า หน้าที่สามออกมานะ
さ
ปิ้ง โอ้ได้ตัวดีเลย แค่ยี่สิบนะครับ ไป เอาอีกสามสิบ ละลายซับนี่หว่าอย่างเงี้ย
お
อะไรครับเนี่ย
さて。
ซับจาง ซับจาง <laughs> โอ้โห จบแล้ว การันตีสี่ดาวคงไม่เอานะครับ ช่างมัน ไม่ได้ไม่ได้มีตัวอยากได้ ก็เนี่ย ใครจะทำแบบผมก็ได้นะ หรือจะกดอีกทีนึงก็ได้นะครับ ห้าสิบเพชร แต่ผมไม่เอา นี่ ที่ผมจะเอาก็คือนี่ ผมเอามาแลกนี้ เพิ่มชิ้นส่วนคริสตัล แลกไปเลยหนึ่งร้อย ปึ้ง นะครับ ขาดอีก สิบสี่ เท่านั้นนะครับ ผมก็จะปลดล็อกมังคีดีลูฟี่ได้นะ สิบสี่ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากสุ่มก็ไปสุ่มตามได้นะครับ บ๊ายบาย